สวัสดีค่ะทุกคน ดีใจมากๆ ดีใจมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ฟังเพลงนี้หน่อย นี่คือหัวใจของพี่วีตอนนี้ค่ะ พี่วีเพิ่งเขียนใบสั่งจักรวาล แล้วมันมีความสุขมากค่ะ บอกเลยว่า คลิปคลิปนี้จะทำให้ทุกคนได้เจอทางลัดที่ดีเหมือนพี่วีได้ค่ะ วันนี้วันที่แปดเลข Infinity ค่ะ เป็นเลขของความสำเร็จ เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู รวยแล้วรวยอีก รวยแล้วรวยอีก รวยซ้ำรวยซ้อน รวยไม่มีวันสิ้นสุด คือวันที่แปดของเราค่ะ เป็นวันในคอร์สต่อเนื่องของเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำตามคุณเห็นผลทันทีกับคอร์สของครูสิตาค่ะ พี่วีเอามาแบ่งปันแล้วก็จากประสบการณ์กับสิ่งที่พี่วีทำแล้วเอาเนื้อหาของครูสิตามาบอกทุกคนค่ะ ให้ทุกคนไปเรียนรู้กับครูสิตาด้วย เพราะคุณจะได้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วค่ะทุกคนค่ะ ชื่อ Chaweewann Rehwinkel ค่ะ ไลฟ์วิดีโอนี้ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ พี่วีดีใจมากๆค่ะ พี่วีเป็นแค่แม่บ้านคนหนึ่งอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย ได้รู้ทางลัดของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะ ได้รู้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกับครูสิตา แล้วทำให้พี่วีดึงดูดได้หลายสิ่งหลายอย่างกับชีวิตมากๆ พี่วีบอกกับตัวเองว่าฉันจะเอาคำสอนของครูมาแบ่งปันผู้คนเป็นแสงสว่างบอกต่อผู้คนให้เขาได้เห็น ให้เขาได้รู้จักครูสิตา ให้เขาได้รู้ทางรอดที่มันประสบความสำเร็จได้ง่ายในชีวิตในทุกๆด้านที่คุณปรารถนาค่ะ คุณปรารถนาอะไรคุณปักหลัก ตั้งเป้าหมายในชีวิตแล้วเดินตามความฝันของคุณ โดยที่ใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนำทางค่ะ วันนี้นะคะเป็นสร้างผลลัพธ์ต่อไป ปักหลัก ปักเป้าหมายแล้วสร้างผลลัพธ์ต่อไป ไม่ต้องสนใจสิ่งรอบข้างว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น คุณรู้ไหมคะว่าเมื่อเราได้รู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เมื่อเราได้ใช้การความเชื่อแบบที่ไม่มีเหตุผลใดๆเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ แม้นไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณ หากคุณเชื่อมันว่ามันเป็นไปได้ ให้คุณปักเป้าเลยค่ะว่าคุณก็สำเร็จได้ พี่วีเองก็มีเป้าหมายของพี่วีค่ะ พี่วีและหลายๆคนมีเป้าหมายที่แตกต่างกันในแต่ละคน แล้วจะทำเป้าหมายนั้นให้มันเกิดผลได้อย่างไร หนึ่ง นอกจากคุณจะโถมความเชื่อให้มันเต็ม เชื่อยังไงถึงบอกว่าเชื่อแบบที่ไม่มีเหตุผล ให้เชื่อแบบว่าทางเนี้ยมันคือทางลัด ทางของคนสำเร็จระดับโลกเขาใช้กัน มันเป็นกฎธรรมชาติ มันเป็นกฎที่วิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง และให้เราเชื่อเหมือนว่า เรามีความสุข เราก็ต้องมีความสุขและสุขภาพดี เราคิดอะไรพูดอะไร มันเป็นให้เราเชื่อว่าเราคือ mini God ให้เราเชื่อว่าเราคือพระเจ้า ให้เราอยู่ในอารมณ์พระเจ้าตลอดเวลา สร้างความสุขให้มันอยู่ใน เหมือนเราอยู่ในสวรรค์ ยังไงเหมือนเราอยู่ในสวรรค์ เหมือน เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ คิดแค่คิดเราก็ได้อ่ะ ให้เราคิดแบบนั้น มันเป็นการสร้างค่ะ ฝึกค่ะ และคุณรู้ไหมคะว่า เมื่อคุณฝึกคุณสร้างมันบ่อยๆ เมื่อคุณได้รู้วิธีการเชื่อแบบนี้ หาหลักฐานค่ะ หาหลักฐานกับครูสิตา หาหลักฐานคนสำเร็จในเป้าหมายของคุณค่ะ แล้วแค่เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของคุณ จากเมื่อก่อนคุณอาจจะมีเหตุผลเยอะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเชื่อมั่นในตัวเอง หรือเมื่อก่อนคุณอาจจะเชื่อในคนอื่น ที่เขาบอกว่า เฮ้ย สิ่งเนี้ยเธอทำแล้วมันจะสำเร็จ แล้วคุณทำตามแล้วเมื่อก่อนมันไม่สำเร็จ แต่คุณลองมาเปลี่ยนสิ เปลี่ยนเชื่อมั่นในหัวใจของตัวเอง เปลี่ยน จากเชื่อคนอื่นมาเชื่อครูสิตา คนที่เขาประสบความสำเร็จ หรือไปเชื่อคนที่ คุณหาเป้าหมายของคุณ ในเป้าหมายบุคคลที่อยู่ในเป้าหมายของคุณก็คืออ่าผู้นำของคุณที่คุณกำลังเชื่อคุณอยากจะ อ่าเป็นเหมือนเขาให้คุณแกะรอยเขาว่าเขาทำยังไง ให้เอาอารมณ์ความรู้สึกและปักเราไปเป็นเลยว่าฉันเป็นแบบนั้นแล้ว เอาตัวเองไปทาบอยู่ในบุคคลบุคคลนั้นเลยว่าฉันก็เป็นได้ สมมุติของพี่วี พี่วีปักเป้าที่จะประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจ และปักเป้าที่จะเป็นนักธุรกิจ พี่วีตั้งตั้งเป้าหมายใหญ่ก็คือเป็นนักธุรกิจร้อยล้าน เพราะ จักรวาลไม่รู้ว่า สิบบาทน้อยหรือร้อยล้านเยอะ ซึ่งครูสิตาเองก็ตัก ปักเป้าครั้งแรกของเขาก็คือร้อยล้านเหมือนกัน ซึ่งเราไม่สนใจเลยว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ ปักเป้าเท่าที่หัวใจเราเชื่อ คุณอาจจะปักเป้าแค่ ล้านหนึ่งสองล้านหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ปักเป้าเท่าที่ใจของเราเชื่อ ปักเป้าที่ มันครอบคลุม ถ้าเราสำเร็จแล้ว เราครอบครัวเรา ชีวิตที่เราจะทำสิ่งที่เราจะสร้างมันครอบคลุม พี่วีปักเป้าร้อยล้าน ร้อยล้านของพี่วีเอาไปทำอะไร แบ่งให้กับญาติพี่น้องให้กับให้กับพี่น้องพ่อแม่แล้วเอามาสร้างพี่วีอยากสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม และศูนย์การเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลในประเทศออสเตรเลีย พี่วีปรารถนาที่จะเอาสินค้าไทยมาขยายไปทั่วโลกให้กับคน ตาน้ำข้าวเขาสีทองให้เขาได้รู้จักความเป็นคนไทย นี่คือสิ่งที่พี่วีปรารถนา พี่วีปรารถนาที่จะ กระจายความรู้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฏจักรวาลเนี่ยให้กับคนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่อง หรือคนที่พูดภาษาอังกฤษ เขาฟังพี่วีรู้เรื่อง พี่วีปรารถนาเพราะว่ามันมีความสุข มันได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้เราไม่ได้เรียน เราก็ใช้มันทุกวันค่ะทุกคนค่ะ ฉะนั้นเมื่อเราใช้มันทุกวัน เราก็แค่ปักเป้าว่าเราปรารถนาอะไร เอาตัวเองไปแนบแล้วจินตนาการอยู่ในหัวของเราค่ะ เพราะกฎ นี้กฎการจินตนาการบุคคลสำเร็จระดับโลก อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาก็บอกว่าจินตนาการมาก่อนความจริงมาทีหลัง ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเพียงแค่สเก็ตออกมา มันเป็นการสเก็ตที่ขี้เหร่มากเลย แต่ พอในหัวของเขานี่สวยงามมาก หลายคนคุณอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับวอลต์ดิสนีย์ที่เขา สร้าง สวนสนุกขึ้นมา เขาสร้างมันขึ้นไว้ในหัวของเขาก่อนค่ะ เขาสร้างเขาจินตนาการอยู่ในหัวของเขาสเก็ตออกมาทั้งหมด แต่ณตอนนั้นพอเขาสเก็ตเสร็จแล้ว เขาเริ่มสร้าง แต่คนที่เขาสเก็ตรูปภาพทั้งหมดนั้น เขาเสียชีวิตก่อนที่วอลต์ดิสนีย์ แลนด์จะเปิด แต่คุณรู้ไหมคะว่าลูกสาวเขารู้เจตนารมณ์ของพ่อเขา เขาบอกว่าพ่อฉันเห็นหมดแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร พอพ่อฉันเห็นอยู่ในจินตนาการของเขาหมดแล้ว หลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าเป็นทางพุทธของเราเขาจะเรียกนิมิต นิมิตก็คือพระ พระอาจารย์เกจิทั้งหลาย ท่านนั่งสมาธิจนเห็นนิมิต ท่านใช้พลังของกระแสจิตของท่าน ท่าน ปฏิบัติธรรมในด้านของ นั่งสมาธิ การใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เราจะมีการนั่งสมาธิอยู่ร่วมคู่ด้วย เพื่อเราจะสามารถสงบจูนติดกับจักรวาล เพราะจักรวาล ต้องการความ balance สมดุลของการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล สมดุลก็คือ หนึ่ง เราเมื่อเรา โปรแกรมตัวเองมากๆมากๆมากๆมันจะเป็นพลังด้านร้อน พลังไฟ เมื่อพลังไฟเราโปรแกรมกันตลอดตลอดตลอด มันจะมีโปรแกรม มันจะเราจะโปรแกรมเราใส่โปรแกรมทุกสิ่งที่เราปรารถนา ฉันปรารถนาอะไร ฉันปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ฉันปรารถนาสุขภาพดี ฉันปรารถนาผู้คนมากมายเข้ามาหาฉัน ฉันปรารถนาความสำเร็จที่เจริญทางโลกและจะไปทางธรรม ฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้น คือเราเขียนหรือเราสามารถสร้างโปรแกรมโปรแกรมตัวเองให้อยู่ในแบบนี้ตลอดเวลา เมื่อเราโปรแกรมตัวเองแล้ว ทุกคนค่ะ เมื่อเราโปรแกรมตัวเองเยอะๆ เราใช้จินตนาการเยอะๆ มันจะขึ้นเป็นพลังไฟ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะกระโดดเต้นแล้วโปรแกรมตัวเองเต้นเต้นเต้นให้หัวใจของเราเขาเต้นแรง นี่คือพลังไฟ พลังไฟจะดึงดูดได้เร็วมาก และเมื่อเรามีพลังไฟ เราก็มาทำพลังของน้ำ พลังของน้ำก็คือการทำสมาธิ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือนิมิตของพุทธศาสนา การสร้างหยินหยางในชีวิตของเรา มันจะใช้จูนติดกับจักรวาลได้เร็วมาก ซึ่งครูสิตาสอนพวกเราแบบนี้ พี่วีนั่งสมาธิ สี่ แปด เก้า ค่ะ สี่ แปด เก้า เป็น เป็นการนั่งสมาธิแบบกดแรงดึงดูดกฎจักรวาลของครูสิตา ซึ่งถ้าใครอยากจะได้การทำสมาธิ พี่วีมีคลิปนะคะ พี่วีสามารถส่งให้พวกคุณได้ มันเป็นการ จูนกับจักรวาล แล้วมันทำให้เราสุขภาพดีด้วย เขาจะทำให้เรามีออกซิเจนอยู่ในร่างกายแล้วทำให้เลือดลม สำหรับคนที่เป็นโรคพี่วีที่บอกว่าร่างกายไม่สกุไม่แข็งแรง ก็คือพี่วีจะบ้านหมุนด้วย จากการที่ใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลและการนั่งสมาธิควบคู่กันไป สุขภาพของพี่พี่วีดีขึ้นมากๆ ฉะนั้นหากใครอยากจะ ใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลที่มันเห็นผลได้เร็วที่สุดก็คือ คุณจะต้องมีพลังหยินหยาง อย่าลืมนะคะ กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกของเราให้จำไว้ตลอดเลย เรามีอารมณ์ดี เรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้า และสุดท้ายเราก็ต้องมาทำสมาธิด้วย เพราะการที่เราทำพลังงานสูง มันคือ ทำให้สมองของเราเนี่ย นิวรอนในสมองของเรา กระแสกระแสไฟฟ้าในสมองของเราเขามันจะเป็นปิ๊ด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 เหมือนกับว่ามันจะหาวิธีการจับขั้วกันในด้านดี และอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือ กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันมีทั้งสองด้าน หากคุณ โมโห โกรธา เกลียด อิจฉาริษยา หรือคิดลบต่างๆ ไอ้พลังงานด้านลบเหล่านั้นเขาก็จะทำงานเหมือนกัน ฉะนั้นเลือกเอาอย่างที่คุณชอบ คุณชอบ คุณปรารถนาอะไร เอาให้สุดค่ะ ชีวิตเรามีแค่ชีวิตเดียว เมื่อสำเร็จแล้วเราจะไปทำแบบไหนก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมีเป้าหมายที่เด่นชัด และ นี่คือเทคนิคเลย เชื่อมัน ให้สุดใจ ทำให้สุดใจ ไม่กดดันใดๆทั้งสิ้น ทำด้วยความสุข และคุณจะได้เจอผลลัพธ์นี้แน่นอนค่ะ พี่วีเป็นป้ายบอกทางนะคะ ให้คุณไปเรียนรู้กับครูสิตาด้วย เพราะคุณจะได้สำเร็จง่ายๆด้วยกันค่ะ แบ่งปันคลิปดีๆให้กับทุกคน ให้เพื่อนของคุณ ให้เขารู้จัก ให้เขาได้เปลี่ยนชีวิตด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ